สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะก็สิมาสัมภาษณ์ตำลาวพ่อสวาทเด้ สิโทรถามตำลาวพ่อสวาทเนาะค่ะเนาะ ว่างวดนี้มื้อนี้ลาวได้ตัวใดเนาะค่ะ เพราะว่าบางหันนี่เนาะ วันพุธนะคะ เลขพ่อสวาทเพิ่นเข้าเด้พี่น้อง เพิ่นให้มาหางเดียว 376 376 379 เนาะค่ะ เพิ่นให้มา งวดนี้ก็สิมาตามพ่อต่อคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ FC ก็มารับชมรับฟังพร้อมกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจันจิราโทรก่อน โทรหาพ่อกัน สวัสดีจ้าพ่อสวาท
สวัสดีครับ เป็นไงเนาะ
โอ้ย พ่อ ว่างหันนี่แตกสามโตได้บ่ค่ะ โอ้ย
แม่น
แตกสองโตเนาะ คือคักแท้พ่อ
คักนั่นแหล้ว
ฝันดีอยู่ติพ่อมื้อคืนนี่
ฝันดีแล้ว ก็จังว่าอันนี้อยู่นี่ ฝันดีคัก
จ้า โอ้ ฝันดีพอดีเลยเนาะ FC รอตำลาวพ่อสวาทแหม ว่า
นั่นแหละ
โอ้ ตำลาวพ่อสวาท อันคือโคกคือแซ่บแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ แซ่บเนาะ แซ่บอีหลี มื้อนี้ยังสิได้แซ่บคัก
มื้อนี้ชุดใหญ่เลยบ่พ่อ โคกใหญ่พิเศษบ่ค่ะ
พิเศษ พิเศษนี่พิเศษ
ปาดโธ่ เป็นตาสะออนนำพี่น้องแท้เนาะ ปานนี้ได้โคกใหญ่พิเศษจากพ่อสวาท
ฟังเอาเด้อ พ่อสิเว้าให้ฟัง พิเศษ โคกนี่พิเศษ
ค่ะ
เออ ฝันคัก ฝันคักอีหลี
ปาด ฝันคักติพ่อ ฝันว่าจังใดแน่ค่ะ ฝันว่าจังใด
ฝันว่าเขารถเพอเวอร์มาคือเก่าแล้ว
บ่
รถเพอเวอร์มาเองอย่างนี้ เขาว่าสิไปบ่ไปบ่ไปนั่น สิบ่ได้ไป บ่เห็นไปนำเลยเขาว่า บ่ไปเขาว่า ไม่ไปอะเนาะ ว่าคนถ้าไปอยู่ว่าซั่นดอก ไปเที่ยวว่าคิดฮอดพี่น้องอยู่ทางพุ้นว่าซั่นดอก ว่านี่มันก็เลยว่า อีกบ่เฮิงคัน เบอร์รถคันนี้ก็สิมาเด้อว่าซั่น นั่งถ่าอยู่นี่คราวเดียวว่าซั่น
จ้า
เว้าจบ เว้าจบกับลาวแล้วปุ๊บ ประมาณคราวหนึ่ง ว้าย คันบักใหญ่ คันใหญ่เด้
เว้ย
รถคันใหญ่เด้
เที่ยวนี้เพิ่นเอารถอิหยังมาฮับล่ะพ่อ
โอ้ย จักล้อบุ หลายล้อเลย คันบักใหญ่ไหม
บ้า
จะไปคันน้อยเอาว่าซั่น ไปคันใหญ่ๆ อีกว่าซั่น
ไม่คือได้ขี่คันใหญ่แท้บัดนี้
โอ้ย เพิ่นเอาถืกใจ เพิ่นก็ถืกใจ เพิ่นถืกใจเพิ่นคือกันเลย
โอ้ จ้า
ให้ขี่คันใหญ่เด้อว่าซั่น เอาคันใหญ่ โอ้ เบิ่งป้ายทะเบียนมา โอ้ย แดงใหญ่ บ่เจอ บ่เจอมาเลยไหม รถคันนั้นมัน คันแม่นว่านี่ คันแม่นว่าเปรียบเทียบใส่โรงเรียนเนี่ย ก็หลังหนึ่งเลยเหรอวะ โรงเรียนหลังหนึ่งเลยเหรอ หลังใหญ่ๆ น่ะ
จ้า ป๊าดโธ่
โอ้ย
บ่แม่น 18 ล้อพุ้นติพ่อ
จักแล้วบางหัน แต่ว่าบ่ฮู้จักจักล้อแล้ว
โอ้ สิพาพี่น้องเอฟซีข้ามฝั่งไปอยู่ฝั่งลาวตัวนี้
เอาพี่น้องเอฟซีไปเที่ยวหลายๆ คนแน่ว่าซั่น เออ ใส่ละเบอร์รถสนอก บอกว่านี่เด้ บ่เบิ่งว่าซั่น
แดงจึ่งขึ่งคือเก่าอยู่บ่พ่อ
โอ้ย ก็แดงคือเก่าแล้ว
โอ้ย พ่อสวาทนี่เพิ่นมักมาตำลาวเนาะ ครองแชมป์ ครองบัลลังก์ตำลาวมาหลายงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
แต่จังหวะนั้นแล้ว งวดนี้ว่าสิให้อันนี้เลยเหรอวะ ขึ้นรถคันใหญ่ไปนำกันเลยอะ ไปเที่ยวอะครับ ที่ไหนอิ่มหนำสำราญมาเลยว่าซั่น
จ้า
เพิ่นว่า โอ้ย เบอร์ทะเบียนรถเพิ่นก็
รถโดยสารนี่พร้อมสิเอาพาพี่น้องเอฟซีไปนำกันหลายคนพร้อมติพ่อ
แม่น คนขึ้นก็เต็มรถคือกันนะจ๊ะ บ่ พี่น้องเอฟซีก็หลายเด้หั่น เออ
โอ้
จักไปเป็นผู้ มีแต่พวกถือกล้องถือหยังก็ไปกันหลายเด้
โอ้ เพิ่นเฮ็ดให้เห็นพร้อมบ่พ่อ
มีเพิ่นเห็นพร้อม
ป๊าดโห คือตาสะออนแท้บัดนี้
สะออนในบัดนี้ยังว่า <laughs> ไปเบิ่งป้ายทะเบียนเนี่ย ไปบักใหญ่ๆ เนี่ย ไปเบิ่ง นี่เด้ บ่เห็นบ่ เบิ่งก็เลยว่า
จ้า
ไปเบิ่งคักๆ เนี่ยก็เลยว่า
จ้า
เบิ่งคักๆ มันทะเบียนเพิ่นนั่น 540 แหม
เออ 540
แม่น ทะเบียน 540 แดงจึ่งขึ่งเลยว่ะ
ป๊าดโถ ให้มาหางเดียวติพ่อ มื้อนี้หางเดียวอีกเนาะ เฮาหมานหางเดียวเนาะค่ะเนาะ
หางเดียว หางเดียว
โอ้ บ่หลายเนาะพ่อเนาะ
หมุนเอาเด้อล่ะ บอก
ตัดเอาเนาะค่ะเนาะ
เอาได้หั่นล่ะ 540 น่ะ เต็มๆ เลยแหม จน โอ้ย จนว่าบ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้จักเทื่อ อลังการเลยนี่ว่ะ
จ้า
อลังการเลยตัวนี้ว่ะ
ป๊าด
รถกับรถคันใหญ่เลย คนกับคนนี่ว่าเว้าแล้วซ้ำโรงเรียนเลยเนาะ คนกับคนหลายๆ บาดนี้ โอ้ย ก็ไปนำนั่น บ่จักตบกลองตีกลองตีหยังไป บ่จักพากันฟ้อนเทิงรถแหม
ค่ะ
โอ้ย เป็นแห่เป็นแห่คัก
โอ้ รอบนี้อลังการงานสร้างเนาะพ่อ เพิ่นทำมาเข้าความฝันให้เห็นคักเลยเนาะ
โอ้ เห็นคัก เห็นปานนี่แหละ ปานย่างคุยกันไปนำกันนี่แหละ จ้า ขึ้นรถคือจังมันขึ้นไป คือจังเป็นงาน ขึ้นรถนั่นคิดว่าคันมันเข้าวัดเข้าวานี่ ห่วย เต็มแนววัด โอ้ จังว่าเพิ่นสิให้โชคใหญ่บ่ จังว่าว่านี่
จ้า
ไปตำลาวว่าซั่น
โอ้
ที่นี่เต็มที่เลยว่าซั่น
ค่ะ มันมักไปตำลาวเด้ของพ่อสวาทนี่
<laughs>
พลาดบ่ได้เด้เนาะพ่อเนาะ
ฮะ
พลาดบ่ได้เลยเนาะพ่อเนาะ
พลาดบ่ได้แล้ว พลาดบ่ได้เลย
โอ้ เน้นตัวใดคะพ่อ เน้นตัวใด
โอ้ย ก็ตัวนี้ก็เอา 540 นู่นแล้ว เห็นป้ายทะเบียนเนี่ย
โอ้ สามตัวนี่เน้นตัวนี้ล่ะ แต่ว่าไปตัดเอาโลดตามดวงบ่พ่อเนาะ
แม่นครับเลย 540 นี่
ป๊าด
มันคักยังว่า โอ้ย คักอีหลี โอ้ย มันคัก มันตื่นขึ้นมายังดีใจอยู่เลย โอ้ย ดีใจดี
จ้า ผู้ฝันดีเนาะ เป็นลางดีเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น ลางดีแล้ว ฝันดีดีแม่
จ้า
โอ้ย จังว่าหัวมันคือฝัน ตื่นขึ้นมา มาคิดมา ตื่นขึ้นมา มาคิดว่าหัวมันคือฝันคักแท้ จนว่าพุ้นแล้ว บ่เคยฝันกันจักเทื่อแม่
อันนี้ฝันยามกลางคืนบ่พ่อนี่
กลางคืน กลางคืนมึง
โอ้ มื้อนั้นฝันกลางเว็นเนาะ
แม่น วันนี้ฝันกลางคืนเลย
โอ้ มื้อนี้ฝันกลางคืนว่าซั่นว่า
ไม่ สิเบิ่งเพลง สิเบิ่งเพลงก็จนบ่เบิ่ง เพิ่นคุมให้นอนแหม
จ้า
เพิ่นคุมให้อยากนอนแหม บ่สิเบิ่งเพลง ปกติเบิ่งเพลงอัน รายการเพลงอัน ไอ้ อีหยังล่ะ ที่เขาเขียนไอ้เงินให้อันนี้กันน่ะนะ
ค่ะ
ซิงทุนชัยโยน่ะนะ
โอ้
บ่ได้เบิ่งแหม บ่ได้เบิ่งแหม เพิ่นเฮ็ดให้นอนก่อนแหม
<laughs> บ่ได้เบิ่งซ้ำ หลับก่อน
เออ ว่าสิเบิ่งเขาร้องเพลงซิงทุนกันอยู่ว่ะ คือเที่ยวเบิ่งตลอดนะ จังสินอน อันนี้บ่ได้เบิ่งฮอดเขาร้องเพลงซิงทุนก็ยังว่า
จ้า
โอ้ย เป็นฝัน ก็บ่เสียดายดอก ซิงทุนซิงดินเขาน่ะ
เออ
แต่ว่าจะผมนอนไป ไปดีใจที่ว่าไปฝัน ไปฝันคักนั่นน่ะ
จ้า โอ้ย เพิ่นสิแม่นอัน เพิ่นสิบังคับให้พ่อนอนนอน เพิ่นสิว่าตัวสิอันได้มาบอกแนวทางนี่เนาะ
เออ ก็ยังว่านั่นแหละ ว่าแม่นๆ คัก
เบอร์พ่อตัวใดก็จ้า ขอเบอร์แหน่ บัดหาเอฟซีอยากโทรหา
080
080
046
046
2625
2625 เนาะ
แม่น คันเอฟซีผู้ใดเพิ่นอยากบอกอันนี้กับพี่น้องเพิ่นก็ยังข้องใจอยู่ ก็ให้เพิ่นโทรมาถามเอา ก็สิบอกกับเพิ่นจังซี่ล่ะ ตัวเก่านี่ล่ะ
เนาะ ก็บอกตัวนี้เนาะ พ่อสวัสดิ์นี่แม่น แม่นหางเดียวเด้อ พ่อสวัสดิ์นี่
ก็หางเดียวดอก จังว่าบ่เป็นหยังง่ายดอก เอฟซีบ่ทันรวยก็ยังว่า
ค่ะ เป็นสะพานบุญต่อไปเนาะพ่อเนาะ
โอ้ เป็นสะพานบุญต่อไป
ซอยคนทุกข์คนยากปลดหนี้ปลดสินแน่เนาะพ่อเนาะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นให้มากลับมาเฮ็ดบุญน่ะเด้
จ้า แต่ว่า
ทำความดีเด้อ
นี่ก็เป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น พอเป็นแนวทางให้แต่ก็สิเป็นสะพานบุญให้
ตาม จ้า ตามก็ตาม คันมักก็จั่งตามเนาะท่านเนาะ
เออ คันมักก็จั่งตาม จ้า คันบ่มักก็บ่เป็นหยัง ก็เลื่อนไปเลื่อนผ่าน
ค่ะ
พ่อก็บ่ได้โกรธได้เคืองไผดอก
ตามแบบพอดีพอดีเนาะพ่อเนาะ อย่าเกินโตไปเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ
แม่น นั่นล่ะ พ่อก็เลย ห่วย มันคือฝันดีแท้มื้อนี้ซั่นดอก ฝันดี คือฝันดีแฮงอีหลีเด้
จ้า
คือมาเนี่ยยังมันฮึบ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 อยู่ในใจแหม ดีใจนำเขาเจ้าได้หลายคน ดีใจ ดีใจเลย โอ้ ว่าก็ดีใจแฮงแต่เด้ ว่าบ่เคยฝันจักเทื่อว่าซั่นดอก
บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อติ
โอ้ย ดีใจแฮงอีหลี
ค่ะ โอ้ย ขอบคุณแนวทางพ่อสวาทหลายๆ เด้อจ้า บัดนี้
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ให้มีความสุขความเจริญ สู่กันทุกคนเด้อ ได้กันทุกคนเด้อ
ค่ะ
ทางมีดีได้เด้อ
จ้า มื้อนี้ได้สัมภาษณ์พ่อเนาะ อันจันจิราบ่มีรถไปเนาะ ก็เลยได้โทรสัมภาษณ์พ่อ แล้วเทิงน้ำก็ท่วมเนาะพ่อเนาะ
เออ น้ำท่วม เดี๋ยวนี้น้ำท่วม
โอ้ย
น้ำท่วมหลายกว่าเก่าซ้ำ
ท่วมบ้านพ่อบ่จ้านี่ มื้อนี้
บ่ฮอด ฮอดหน่อยหนึ่ง
บ่ เพราะมื้อคืนฝนตกแฮงเบิดคืนเนาะพ่อ
จังว่านั่นแหล้ว เออ
จ้า ซั่นก็พ่อก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อ กับคุณแม่อยู่บ้านก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นความฝันของคุณพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อสวาทเนาะค่ะ หางเดียวแม่นๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เด้อพี่น้อง เอายกให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ 540 เนาะค่ะ เพราะว่าพ่อฝันดีคักมื้อนี้ เอาพี่น้องเอฟซีก็มักกะจั่งตามเด้อพี่น้อง คันบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ค่ะ กะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางให้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ถ้ามักนะคะ มักคลิปนี้นะคะ กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้กะขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนค่ะ